ช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะคะ สิ่งที่ตามมาบ่ว่าสิเป็นเรื่องของอาการความบ่สำบายต่างๆ แต่สิ่งที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือโรค โรคบ่ว่าจากสัตว์น้ำสัตว์ปีก สัตว์บก หรือแม้แต่พืช
ครับ
ก็ยังสามารถที่จะเฮ็ดให้เกิดโรคได้นะคะ โดยทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอากาศหนาวจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เพิ่นก็ได้มีการออกมาเตือน ให้พี่น้องประชาชนนะคะระมัดระวังในเรื่องของโรคที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวแบบนี้ค่ะ กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เพิ่นออกมาแจ้งเตือนค่ะ พี่น้องประชาชน เบิ่งแยงโตเจ้าของแน่นะคะ ระมัดระวังกันแน่ในช่วงฤดูหนาวแบบนี้ โรคนะคะมันสิเกิดขึ้นนะคะในในเรื่องของจากสัตว์แน่นะคะ หรือว่าจากสัตว์น้ำจากพืชผักหรือแม้แต่ดอกไม้นั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องโรคที่เกิดขึ้นนะคะ โรคจากสัตว์ปีกมีการเลี้ยงสัตว์ปีกให้เบิ่งแยงสัตว์ปีกให้ดีนะคะ ให้เลี้ยงในหม่องที่แห้งหรือว่าในเล้าพร้อมกับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคให้ดีนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็สิมาจากพวกนก พวกไก่ พวกเป็ด พวกสัตว์ปีกจังซี่นะคะ
อ่าสัตว์กีบคู่
อืม
นะงัวจังซี่นะครับหรือหมูจังซี่นะครับก็ระมัดระวังเรื่องโรคข้อบวมโรคเฮ
กีบ ขางัว ค่ะ
เฮโมรายิกเซปติซีเมีย
แม่นค่ะ
โรคปากโรคเท้าเปื่อยการอักเสบของเต้านมในโคนมนั่นเองนะครับเรื่องของสัตว์น้ำเองก็ระวังในเรื่องของโรคจุดขาวในปลาดุกปลาสวาย
อืม ค่ะ อืม
โรคหนอนสมอในปลาตะเพียน โรคเห็บระฆังในปลาทั่วไป
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนออกมานะครับ
แม่น
ที่สำคัญคือโรคที่มาจากฤดูหนาว
อืม
นะครับก็เป็นไข้หวัดปอดบวมโรคหัดโรคมือเท้าปากโรคสุกใส เด็กน้อยเป็นหลายช่วงนี้
แม่นค่ะ
อ่ะก็ระมัดระวังกันนำนะครับ กลุ่มเด็กเล็กเด็กน้อยผู้ที่มีเป็นผู้สูงวัยโรคนี้มีโรคประจำโตวและที่สำคัญเรื่องของโรคแมลงศัตรูพืชในช่วงหน้าหนาวแบบนี้
แม่นค่ะบ่
อ่ะโรคของเข่าเนี่ยบ่ค่อยจะเกี่ยวละเพราะว่าเกี่ยวไปเบิดละ
อืม เกี่ยวเบิดล่ะตอนนี้
ก็จะบ่ค่อยมีผลกระทบเท่าใดแต่จะมีเรื่องของก็คือผัก
แต่พืชผัก แม่นค่ะ เรากินอยู่ประจำนี่ล่ะ บางอย่างเราบ่รู้ว่ามันสะอาดบ่หรือว่ามันเป็นจั่งใดมันผ่านหยังมาแหน่ เพราะว่าในผักนี่มันก็สิมีเรื่องของเอ่อหนอนคืบนะคะหนอนใบผักหรือว่าหนอนกระทู้ผัก ด้วงเอ่อมัดผัก โรคราน้ำค้างตรงนี้สิมาจากพืชผัก
อืม
ซื้อมาซื้อแล้วเบิ่งให้ดีล้างให้สะอาดก่อนที่สิรับประทานเข้าไป อีกอย่างหนึ่งจากพืชผักดอกไม้ก็เช่นเดียวกันนะคะพวกเกสรต่างๆนะคะ
ครับ
พวกเอ่อราโรคราแป้งตรงนี้อยากให้ระวังจากพวกเอ่อพืชที่เป็นดอกไม้ใบไม้จังซี่นะคะคันไผอยากเบิ่งเรื่องราวนี้เพิ่มเติมนะคะ สามารถที่จะแอดไลน์นะคะไปที่เอ่อแอปพลิเคชันปภรับแจ้งเหตุนะคะ หรือว่าสิเป็น ไลน์ ไอ ดี หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี โอ พี เอ็ม หรือว่าสิเป็นการโทรก็ได้ค่ะ ศูนย์ สี่ ห้า สาม สี่ สี่ หก สาม ห้าถึงเจ็ด หรือว่าสิเป็นสายด่วนนิรภัยนะคะ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ นั่นเองค่ะ
อ่ะ